Yo what's up วันดีวัยรุ่นเมกานะ พอดีจะกลับบ้านนะเรามาดูกันว่า119โลผมจะเติมน้ำมันกลับบ้านกี่บาทนะ เดินทางจากสุโขทัย สุโขทัยนะพิษณุโลกกับสุโขทัยนะ เรามาดูกันว่าผมจะเติมน้ำมันกี่บาทนะ อันนี้นับแต่ขาไปไม่นับขากลับเนาะ แล้วก็จะไปเติมที่ปั๊มเชลส์เหมือนเดิมปั๊มเชลส์แย่ ปั๊มเชลนะ ถ้าเฉี่ยวเบนซ์กระจกเบนซ์นี่คือ อีคันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรให้เบนซ์เลยทันทีนะ ไม่มีปัญญาจ่ายนะ อากาศก็จากที่เมื่อวานฝนตกพึมพรำพึมพรำลมแรงอะวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างมีเมฆหนา เป็นบางส่วนของพื้นที่นะ และอากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวเชียว แต่ถ้าไปเขาค้ออากาศก็น่าจะดีนะ พูดแล้วอยากจะไปนะ ช่วงนี้ข่าวเยอะเขาค้อ ไหนจะรถ ยกหน้า กลุ่มอะไรนะสเลอร์ปี้เอ้ยเทเลทับบี้เอ้ยถูกแล้ว นะ แล้วก็ ข่าวดังตอนนี้ก็คือ BMW Z4 นะ โอ้โห ไปเขาค้อช่วงนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าฝนมันตกด้วยแล้วก็ ยังไงอะ ฝนมันตกแล้วก็ ทางโค้งมันเป็นเขานะ95 300 95 300ครับ
95 300ลูกค้าสมัครเชลโกไปหรือยังคะ
ยังครับ
สมัครไหม สมัครเลยไหมคะแป๊บเดียวเองจะได้สะสมวันนี้ไปเลย300สมัครไหม
ยังดีกว่า
ยังเหรอ
ครับ
ฮะ ลูกค้าโกงเงินเหรอ เออเก่ง จะได้อัดเสียงไว้ด้วยนะ แล้วหลงมันไม่สมัครเหรอ
ยังครับ <laughs> พอดีรีบกลับบ้านอ่ะ <laughs> รีบกลับบ้านจริงๆนะช่วงนี้พอดีต้องกลับไป เปลี่ยนอะไหล่รถเกี่ยวนะพ่อบอกให้กลับไปเปลี่ยน อะไหล่รถเกี่ยวจากดูดกระโพดเป็นดูดถั่วนะ เติมมา300ไม่ได้รู้สึกว่าน้ำมันจะเต็มถังหรือว่าอะไรเลยนะ <laughs> เหลือจะเชื่อ เย็ดเคเอ็มสแลชโคตรเท่ หมอบซะด้วย เจ็ดเคเฟี้ยวจัด เห็นแล้วนึกถึงสมัยก่อนเลยนะ ขับเอ็มสแลชไงไว้ก่อน โคตรเท่ ดูดิทรง แฮนด์หมอบด้วย เป็นรถที่ขับสบายนะ M Slash แล้วก็ ไม่กินน้ำมันด้วย ขับทางไกลก็สบายนะ คือไม่ชะลอนี่ชนนะ <laughs> เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะโดนตำรวจหรือเปล่านะฮะ เธอไม่เข้าใจการจากลา ไฟแดงโอ้โห ตั้งท่าอย่างดีไฟแดงฝั่งนู้นเฉย ไอ้ไฟเขียว ถุงมือก็ไม่ใส่มานะอยู่ในกระเป๋าลืมขี่มาสักพักละ นึกขึ้นได้ว่าต้องใส่ถุงมือ แวะกินข้าวก่อนไงประเด็นละ แล้วก็ขี่มาออกจากพักละ อ้าวลืมใส่ถุงมือว่าแล้วทำไมร้อนๆก็เลยขี่ยาวเลยฮะขี้เกียจจอดใส่ เสียเวลา โอ้โหติดทุกไฟแดงจริงๆ เธอทำถูกแล้วที่ไม่ทักกันกลับมานะยังโอมเข้าสิงอ่ะ เธอมีแฟนแล้วฉันเข้าใจการจากลา อู้เย่ เธอก็รู้ลึกข้างใน ใจของฉันมีเธอไม่ห่างไกลถูกป่าวะ โอ้ เชี่ย ผ่าไฟเหลืองเฉยเลย คิดว่าจะทัน จบแล้ว อย่าไปทำตามนะ ว้าว อะไรกันครับเนี่ย เอาละฮะแล้วถึงปั๊มเชล ปั๊มที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะแวะไปเติมกันดีกว่า โอเค โอเค โอเคโอเคไม่มีรถไปได้95อยู่ใส
915
95101ครับ
951 100นะคะ
ครับ
100 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
พนักงานเขาดูกูมี energy อย่างวะ <laughs> อ๋อติดไฟแดงอีกแล้วท้อวะ ก็ รวมๆแล้วนะขามาผมเติมไป400โอ้ย ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ก็ เกือบเต็มถังอะ400ตอนแบบอันนี้ไง ไอ เกือบเต็มถังนะถ้าเติมมาจาก พิษณุโลกนะมันก็เหมือนแบบเติมเต็มถังมานั่นแหละแต่ว่าผมมาเติมตรงนี้เพราะว่า เผื่อผมไปตากไงผมก็ แบบอยากไปเที่ยวตากก็อยากเลยไปเที่ยวตากก็เลยไปเลย มันต้องเติมน้ำมันแวะเติมละยิงยาว ยิงยาวโอ้ย โหแม่งติดทุกไฟแดงนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร จะพูดติดอ่างทำไมเนี่ยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า น้องสาวอย่าโผล่มาแบบนี้สิครับ ถ้าพี่ทิ่มลงไปนี่คือเจ็บเลยนะ เจ็บคู่นะ คิดถึงยังเลยโรงเรียนเก่าผมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะพูดซ้ำเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กันด้วย ถ้าไปกดนะกูจะไปสั่นหน้ามึง สั่นหน้ามึงแหละมองเหี้ยอะไรสัตว์หยอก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  <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again yesterday เจอกันใหม่กันนะ